สี่วิธีดูแลผิวต้านฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ สวัสดีค่ะ หมอแพรว Pachara Clinic ค่ะ วันนี้หมอจะมี สี่ วิธีง่ายๆ ที่ดูแลผิวต้านฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ วิธีแรกเลยก็คือการหลีกเลี่ยงที่จะสัมผัสฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ นั่นก็คือพยายามไม่ออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าเราจำเป็นจริงๆเนี่ยหมอแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ นั่นก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ ส่วนผิวบริเวณอื่นๆ ก็แนะนำสวมใส่เสื้อผ้าปกคลุมปกปิดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ข้อ สอง ถ้าเราไปข้างนอกกลับมาบ้านแล้วเนี่ยอยากให้ใส่ใจในเรื่องความสะอาดของผิวนิดนึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าหรือว่าการอาบน้ำไม่แนะนำให้หมักหมมสิ่งสกปรกไว้บนผิวนานๆนะคะ ข้อ สาม ก็คือเนื่องจาก PM สองจุดห้า ก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระหรือว่า free radical ในร่างกายเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการทานผักและผลไม้ที่หลากหลายในแต่ละวันเนี่ยที่เป็นกลุ่มต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant ก็จะสามารถช่วยได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจว่ารับประทานผักและผลไม้เพียงพอต่อวันหรือเปล่า การรับประทานวิตามินแบบเม็ดก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม antioxidant พวกวิตามินซี วิตามิน อี โคเอนไซม์ คิว เท็น หรือว่า Pycnogenol ที่เป็นสารสกัดจากเปลือกสนก็ได้นะคะ อันดับสุดท้ายก็คือ เราพยายามที่จะไม่เอา free radical หรือว่าสารอนุมูลอิสระอื่นๆ เข้าไปในร่างกายหรือว่าผิวเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตากแดด การดื่มสุรา การสูบบุหรี่ หรือว่านอนดึกหรือว่าความเครียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลผิวง่ายๆ เพื่อที่จะได้ต้านฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ หากใครดูแลตัวเองแล้วยังมีปัญหาผิวสามารถมาปรึกษาหมอได้ที่ Pachara Clinic ค่ะ หากชอบให้กดไลค์ หากใช่ให้กดแชร์ ถ้าชอบมากๆ ขอ subscribe ให้หมอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ